วันเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วในความรู้สึกของใครหลายคน จากวันวานที่เรากำลังนั่งเล่น PlayStation สอง เมื่อปี สองพัน อยู่กับบนหน้าจอทีวีจอแบนทรงหนา ผ่านมา ยี่สิบหก ปีแล้ว ตัวเราก็ยังคงนั่งเล่นเกมอยู่เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนจากทีวีจอแบนทรงหนา มาเป็นจอทีวี แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ พร้อมเกม PlayStation ห้า และกำลังนั่งเล่นกับเพื่อนคนเดิมที่กำลังออนไลน์อยู่ที่อื่น โดยตัวของคุณที่แม้จะกำลังสนุกกับเกมยุคใหม่ของ PlayStation ห้า แต่หางตาก็ยังคงเห็น PlayStation สอง เพื่อนเก่าที่นั่งอยู่ในตู้เก็บของ จนคุณอยากไปหยิบเพื่อนเก่าเครื่องนี้ออกมาปัดฝุ่นหาแผ่นเกมมาเล่น และนี่คือ สิบ เกมระดับตำนานบน PlayStation สอง ที่เกมเมอร์ไทยยังจดจำไม่รู้ลืมจนถึงตอนนี้ Grand Theft Auto San Andreas ยอดขาย สิบเจ็ดจุดสามสาม ล้านชุด เริ่มต้นด้วยเกมแรกที่มียอดขายสูงที่สุดบนเครื่อง PlayStation สอง กับเกมที่ลูกเด็กเล็กแดงในยุคนั้นต่างต้องเคยผ่านตาผ่านมือมาแล้ว กับเกม Grand Theft Auto San Andreas เกมระดับตำนานที่ให้อิสระเราจะทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถเที่ยวในโลกขนาดใหญ่ การไล่ยิงคนจนถูกตำรวจหมายหัว ไปแข่งกีฬา จีบสาว แข่งรถ ตามหา Easter egg ทำตามภารกิจที่เกมมีให้ ไปจนถึงตัวละครที่ถ้าอยากได้คนหุ่นอ้วนก็กินเยอะๆ อยากได้คนหุ่นล่ำก็ไปออกกำลังกายมากๆ อยากได้ท่ายิง ท่าต่อสู้ก็ไปฝึกฝน เรียกว่ามีอะไรทำมากมาย ที่จนถึงตอนนี้แม้ตัวเกมจะถูกเอามาทำใหม่ในชื่อยาวๆว่า Grand Theft Auto Trilogy The Definitive Edition ที่เป็นการปรับภาพระบบการเล่นให้สวยงามน่าเล่นขนาดไหนก็ตาม แต่หลายคนก็ยังคงชื่นชอบกราฟิกแบบเดิมๆของ PlayStation สอง ที่จนถึงตอนนี้จะหยิบมาเล่นก็ยังคงสนุกอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง Gran Turismo สาม A-Spec ยอดขาย สิบสี่จุดแปดเก้า ล้านชุด มาต่อกันที่เกมซึ่งมียอดขายเป็นอันดับ สอง ของเครื่อง PlayStation สอง กับเกมแข่งรถระดับตำนานที่มาถึงภาคที่ สาม บนเครื่องนี้ ที่หลายคนน่าจะเคยผ่านมือกันมาแล้วอย่าง Gran Turismo สาม A-Spec เกมจำลองการขับรถที่เรียกว่าสมจริงที่สุด ทั้งการควบคุม การปรับแต่งรถ ไปจนถึงรถแข่งที่มีอยู่จริงในตลาด รวมถึงสนามแข่งที่ก็ใช้ของจริงจากทั่วโลกมาใส่ในเกมได้อย่างลงตัวซึ่งในยุค PlayStation สอง เมื่อพูดถึงเกมแข่งรถแบบนี้ สิ่งที่หลายคนอยากได้มากที่สุดในตอนนั้นก็คือ คอนโทรลเลอร์แบบพวงมาลัยรถ ที่ถ้าเอามาเล่นคู่กับเกมนี้ มันจะกลายเป็นความสมบูรณ์แบบที่หาได้ยากยิ่ง ประหนึ่งเรากำลังขับรถจริงเลยทีเดียว แต่คอนโทรลเลอร์แบบธรรมดาที่แม้จะให้ความรู้สึกที่ไม่เท่ากัน แต่ด้วยความสนุกของเกมที่ละเอียดสมจริง ก็ทำให้หลายคนชื่นชอบและจดจำเกมภาคนี้ให้เป็นหนึ่งเกมในดวงใจบน PlayStation สอง ซึ่งถ้าใครไม่อยากเล่นเกมภาคเก่า หรือหาซื้อแผ่นซื้อเครื่องไม่ได้ ก็ไปซื้อ Gran Turismo เจ็ด มาเล่นแทนกันได้ ตัวเกมวางจำหน่ายแล้วบน PlayStation สี่ และ ห้า แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมคนยุคนั้นถึงอยากได้คอนโทรลเลอร์แบบพวงมาลัยมาเล่นที่บ้าน
Metal Gear Solid สอง Sons of Liberty ยอดขาย เจ็ดจุดศูนย์สาม ล้านชุด ย้อนเวลากลับไปเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันหนึ่ง วงการเกมในตอนนั้นเรียกว่าเดือดระอุสุดๆ ขณะที่ว่านิตยสารเกมทั่วโลกต่างพร้อมใจกันลงข่าวสาร รูปภาพข้อมูลของเกม Metal Gear Solid สอง Sons of Liberty เกมสายลับระดับตำนานภาคต่อของเกม Metal Gear Solid ภาคแรกที่ลงบน PlayStation หนึ่ง ที่เปลี่ยนจากแนวสายลับในกราฟิกแบนๆมาเป็นกราฟิกแบบ สาม ดี ที่มีมิติ แถมเนื้อเรื่องก็ลึกซึ้งน่าติดตาม จนแฟนใหม่ถึงกับเกาหัว เพราะงงว่าใครเป็นใคร ซึ่งมาในภาค สอง ของซีรีส์ตัวเกมก็พัฒนาไปอีกหลายขั้นแบบก้าวกระโดด จากภาคก่อนที่เราแทบมองหน้าตัวละครไม่ชัด มาคราวนี้เราแทบจะเห็นสิวบนหน้าตัวละครเลยทีเดียว นอกจากนี้ตัวเกมยังมีระบบซ่อนศพ การเล็งยิงแบบมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ที่เราสามารถเล็งเป้าได้แล้ว และการทำร้ายจิตใจคนเล่นเกมทั่วโลก ด้วยการเปลี่ยนตัวละครไปเป็นตัวละครใหม่ ซึ่งในตัวอย่างก่อนเกมจะวางจำหน่ายก็ไม่เคยพูดถึงตัวละครนี้เลย นอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีระบบตัวเปียกที่สร้างรอยบนพื้นและเสียงฝีเท้าในฉาก ไปจนถึงเนื้อเรื่องที่ยังคงสานต่อจากภาคเก่า ที่ในบ้านเราส่วนมากจะกดข้ามในช่วงเนื้อเรื่องกัน เพราะเกมจะเล่าเรื่องกันยาวมากๆ
Kingdom Hearts ยอดขาย ห้าจุดเก้า ล้านชุด คราวนี้มาดูเกมใหม่ที่เปิดตัวครั้งแรกบน PlayStation สอง กันบ้าง กับเกมแอคชั่นสีสันสดใสเต็มไปด้วยจินตนาการในโลกและตัวละครของดิสนีย์ที่เอามารวมกับตัวละครของ Final Fantasy ได้อย่างลงตัว ในเกม Kingdom Hearts กับเรื่องราวที่เริ่มต้นง่ายๆ ของเด็กชายผู้ถือดาบรูปกุญแจ ที่มีชะตากรรมต้องไปปกป้องดินแดนต่างๆ ในโลกของการ์ตูนดิสนีย์ที่เห็นเด็กๆ ใสๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ เนื้อเรื่องในเกมค่อนข้างจริงจัง ซับซ้อนและโหดกว่าที่เห็นเยอะมาก ใครที่เคยเล่นจะทราบดี ซึ่งครั้งแรกเมื่อเกมนี้วางจำหน่าย เสียงก็แตกออกไปสองทาง นั่นคือเกมน่าสนุกกราฟิกสวยน่าเล่น กับอีกฝ่ายที่บอกว่าตัวเกมดูเหมาะสำหรับเด็กคงไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่พอลองเล่นทุกคนต่างก็เปลี่ยนความคิดไปทันทีใครที่สนใจอยากเล่นต้องทำใจเรื่องการตามเนื้อหา เพราะแม้ภาคหลักจะมีเพียง สาม ภาค แต่ภาคแยกภาคเสริม ภาคไม่เป็นทางการ ไปจนถึงภาคที่ไม่รู้จะออกไปทำไมออกมาอีกมากมาย แล้วทุกภาคก็เชื่อมกันด้วย ที่ถ้าคุณขาดการเล่นภาคไหนไป คุณจะไม่รู้เรื่องในที่สุด แต่ถ้าคุณชอบดิสนีย์และต้องการความสนุกของเกมแอคชั่นก็ลองไปหามาเล่นดู ใครมีแผ่นก็ลองหามาเล่นบน PlayStation สอง เพื่อรำลึกอดีตกันได้
สวัสดีค่ะ สาขาการจัดการการค้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า โครงการความร่วมมือฝึกงานที่ญี่ปุ่น สนับสนุนโดยรัฐบาลญี่ปุ่น ไม่ต้องจ่ายถึงหลักแสนก็สามารถเรียนจบเมืองนอกได้ค่ะ มีทุนพร้อมงานรองรับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
EyeToy Play ยอดขาย สี่ ล้านชุด เห็นเงียบ ๆ แต่กินเรียบ กับเกมม้ามืดที่ชาว PlayStation สอง บ้านเราในตอนนั้นน่าจะซื้อแผ่นแท้กันเยอะเป็นอันดับต้น ๆ เรียกก็ว่าได้ เพราะกระแสของนิตยสารเกมในบ้านเราตอนนั้น พูดถึงเกมนี้เยอะมาก ๆ ซึ่งถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ต้องมีกล้องที่แถมมากับตัวเกมจึงจะเล่นได้ โดยตัวเกมจะให้ตัวเราเข้าไปอยู่ในเกมต่างๆ เพื่อเล่นทำคะแนนกับเพื่อนๆ ทั้งเกมเช็ดกระจก เกมชกมวย และอีกมากมายที่เล่นได้สนุกทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เอามาเล่นตอนนี้ก็ยังคงสนุกไม่อย่างนั้น ตัวเกมคงขายไม่ได้ถึง สี่ ล้านชุดแน่นอน God of War ยอดขาย สี่จุดหกหนึ่ง ล้าน ถ้าใครยังจำได้สมัยที่เกม God of War ภาคแรกวางจำหน่ายบน PlayStation สอง ได้ กระแสเกมนี้ในบ้านเราก็ไม่ได้โด่งดังจนหลายคนพูดถึง แต่ด้วยความสนุกแปลกแหวกแนว กับเกมแอคชั่นที่ยิ่งใหญ่ กับความหาญกล้าของทีมงาน ที่เอาตัวละครโล้นซ่าไปอัดทวยเทพและยักษ์ที่ตัวใหญ่กว่าตึก บวกกับกระแสต่างประเทศที่ชื่นชอบกัน จนทำให้นักเล่นเกมในบ้านเราสนใจหยิบมาเล่น ซึ่งเมื่อลองเล่นก็ไม่ผิดหวังกับความสนุกของเรื่องราวชายหัวโล้น ที่เปิดตัวมาแบบงงๆ ว่าทำไมพี่แกถึงฆ่าตัวตาย ก่อนที่เกมจะตัดฉากมาที่บนเรือและอัดศัตรูไปเรื่อยๆ ที่หลายคนน่าจะเล่นจบเกมไปแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร แต่ที่เรารู้ในตอนนั้นคือความยิ่งใหญ่ของฉาก ยิ่งตอนที่เห็นยักษ์ไททันแบกหินในเกม ทุกคนต่างอ้าปากค้างในความสวยที่เครื่อง PlayStation สอง สามารถรีดกราฟิกได้สวยงามยิ่งใหญ่แบบนี้ออกมาได้ ใครที่เคยเล่นในยุคนั้นน่าจะจำช่วงเวลาที่เล่นเกมนี้ได้ดี มาจนถึงตอนนี้ความรู้สึกนั้นอาจจะหายไปบ้าง แต่ความยิ่งใหญ่ของ God of War ก็ยังคงอยู่มาจนถึงตอนนี้ Final Fantasy สิบ ยอดขาย แปดจุดห้า ล้าน ถ้าเกม Metal Gear Solid Sons of Liberty ตอนนั้นทำวงการเกมบ้านเราเดือดระอุมาแล้ว เกม Final Fantasy สิบ ก็เหมือนภูเขาไฟระเบิด เพราะแม้จะข่าวทีวีในบ้านเราสมัยนั้นยังรายงานข่าวการวางจำหน่ายเกมนี้เลย ที่เป็นแบบนี้เพราะนี่คือเกม Final Fantasy สิบ ภาคแรกในซีรีส์ที่ลงบน PlayStation สอง ซึ่งมาพร้อมกับกราฟิกที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง แถมยังเป็นครั้งแรก ๆ ในซีรีส์ที่เกมมีเสียงพากย์นี่ยังไม่นับระบบเรียกสัตว์อสูรที่สามารถยืนข้างเราตอนสู้เหมือนเป็นตัวละครเพื่อนร่วมทีม เลยทำให้ทุกคนต่างอยากเล่น และจับจองเครื่อง PlayStation สอง จนเครื่องแทบขาดตลาด เรียกว่าเปิดเกมมาก็ทำเอาแฟนเกมซีรีส์นี้ขนลุกตั้งชันเลยทีเดียว ตัวเกมแม้จะถูกรันบนเครื่อง PlayStation สอง ที่เอามาเล่นตอนนี้ก็ยังคงสนุกไม่เปลี่ยนไปจากอดีต ใครที่ไม่เคยเล่นแนะนำเลย ตัวเกมไม่ซับซ้อน เล่นง่าย เนื้อเรื่องดี กราฟิกสวย เป็นเกมดีที่เราอยากแนะนำให้หามาเล่น Dragon Quest แปด Journey of the Cursed King ยอดขาย สี่จุดแปดแปด ล้านชุด นับเป็นก้าวแรกที่สำคัญมาก ๆ สำหรับซีรีส์ Dragon Quest กับการได้สิทธิ์ชื่อเกมนี้มาใช้อย่างเป็นทางการ หลังจากที่ต้องทนใช้ชื่อ Dragon Warrior อยู่หลายภาค จนมาถึงภาค แปด อย่าง Dragon Quest แปด Journey of the Cursed King ทางทีมงานก็ไม่ได้แค่เปลี่ยนภาษาจากญี่ปุ่นมาเป็นภาษาอังกฤษแบบเกมอื่น ๆ ในยุคนั้น แต่ทางค่ายเกมได้เพิ่มเติมเสียงพากย์ให้กับตัวละครในเกมนี้ รวมถึงระบบใหม่ ๆ ที่เกมฉบับภาษาญี่ปุ่นไม่มีลงไป เพื่อเอาใจชาวตะวันตกที่รู้จักชื่อ Final Fantasy มากกว่า ซึ่งการเพิ่มเติมครั้งนี้ก็ได้ผล เพราะยอดขายเกมภาคนี้ก็สูงถึง สี่จุดแปดแปด ล้านชุด เป็นการยืนยันความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ตัวเกมให้อารมณ์ที่ต่างจาก Final Fantasy ที่จะเน้นเรื่องราวเรียบง่ายก่อนจะค่อยๆ ทวีความสนุกตื่นเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของเกมซีรีส์นี้ ลองเปิดใจดูแล้วคุณจะหลงรักซีรีส์นี้เหมือนใครหลาย ๆ คน Tekken ห้า ยอดขาย หก ล้าน อีกหนึ่งซีรีส์เกมที่อยู่คู่กับ PlayStation มาอย่างยาวนานตั้งแต่ภาคแรก จนมาถึงภาคที่ ห้า ของซีรีส์หมัดเหล็ก ที่ภาคนี้ก็ยังคงความสนุกตื่นเต้นกับระบบการเล่นที่เพิ่มมาจากภาค สี่ ที่เรียกว่าตอนนั้นทุกคนก็ต่างตื่นเต้น เมื่อได้เห็นกราฟิกที่สวยงามของเหล่านักสู้ที่ดีกว่าในภาค สาม ที่แม้ตัวเกมภาค สาม จะเล่นสนุก แต่กราฟิกก็ถือว่าไม่สวยถูกใจแฟนเกม แต่พอมาในภาค สี่ ตัวเกมได้ลงบนเครื่อง PlayStation สอง ที่มีขุมพลังมากขึ้น จนทำให้รู้สึกเหมือนเล่นเกมตู้อยู่เลย ส่วนในภาคที่ ห้า ที่เรียกว่าดีงามกว่าภาค สี่ เพราะมีตัวละครชุดใหม่ที่น่าสนใจมาร่วมต่อสู้ แถมฉากในเกมก็ยังกว้างขึ้น ท่วงท่าโมเดลตัวละครก็ละเอียดงามตากว่าเดิม จึงไม่แปลกที่ Tekken ห้า จะมียอดขายกว่า หก ล้านชุดบน PlayStation สอง Ratchet and Clank ยอดขาย สามจุดเจ็ดหนึ่ง ล้าน ปิดท้ายกับซีรีส์เกมที่ตอนนี้ยังคงมีภาคใหม่วางจำหน่ายบน PlayStation ห้า กับคู่หูคู่ลุยในเกม Ratchet and Clank ที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่บน PlayStation สอง เกมแอคชั่นสุดสนุก ที่เราจะได้ต่อสู้ในดวงดาวต่างๆ ผ่านกราฟิกที่สดใสสวยงาม แถมยังมีระบบการเล่นที่เรียบง่าย เด็กเล่นดีผู้ใหญ่เล่นได้ ซึ่งถ้าคุณยังไม่มีเครื่อง PlayStation ห้า ก็ลองไปหยิบเกม Ratchet and Clank บน PlayStation สอง มาปัดฝุ่นเปิดเล่นดู รับรองว่าความสนุกในวันวานของคุณต้องกลับมาอย่างแน่นอน ส่วนใครที่ยังไม่มีเครื่อง PlayStation สอง แต่อยากเล่นเกมสนุกๆ ซีรีส์นี้เป็นหนึ่งในเกมที่คุณไม่ควรพลาด ก็จบกันไปแล้วกับการรำลึกครบรอบ ยี่สิบหก ปี PlayStation สอง ซึ่งหลายเกมในคลิปนี้ก็ยังคงความนิยม และสามารถหาเล่นได้บนเครื่องเกมอื่น ๆ แต่เชื่อว่าหลายคนก็ยังคงชื่นชอบกราฟิกเหลี่ยม ๆ ระบบการเล่นเดิม ๆ สมัย PlayStation สอง ยิ่งใครที่มีเครื่องซึ่งยังใช้งานได้อยู่ ก็ควรหยิบเกมเหล่านี้มาเล่นบ้างเพราะเครื่องเกมเก่า ถ้าถูกเก็บไว้นาน ๆ ก็อาจจะเสื่อมสภาพได้ นาน ๆ ทีได้เปิดให้ไฟมาเลี้ยงแผงวงจร หยิบเกมเก่าๆมาเอามาเล่นกับเพื่อน ๆ หรือลูกหลาน เพื่อย้อนอดีตความทรงจำก็ดีไม่น้อยเลยทีเดียว ส่วนใครที่มีเกม PlayStation สอง ในดวงใจเกมไหนอีก ก็เอามาเล่ากันได้ ส่วนคราวหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็กดติดตาม A Cozy ที วี ไว้นะครับ